Let Me In Beauty เซรั่มโสมป่าและครีมโสมป่า
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับช่วงคุณพระเชี่ยววันนี้นะครับ
ครับ
เราจะมาคุยกันเรื่องเครื่องรางของขลัง
ครั้งที่แล้วเราเคยคุยกันเรื่องของเบี้ยแก้
ครับผม
หลายคนที่ได้ชมบอกว่ายังมีอีกหลายอย่างอย่างเช่นวันนี้ตะกรุด
โอ้โห สองคำนะครับแต่วันนี้ราคาไม่ธรรมดา
ครับผมก็เป็นเรื่องราวของพุทธคุณความศรัทธาความเชื่อตั้งแต่โบราณเขาบอกมูลค่าเนี่ยหลักแสนจนถึงหลักล้าน
ครับ เป็น10 ล้านก็มี
ครับผมนะฮะ
นี่ เรียกคุณค่าทางใจนะครับผมนะฮะ
ครับผม
คุณพระเชี่ยวนะครับเป็นนักสะสมและผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องรางของขลังนะครับจากสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยครับคุณณัฐธรมุสิกบุญเลิศครับเชิญครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เชิญครับ
หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือคุณเติ้ง
คุณเติ้งรักศิลป์
รักศิลป์นะครับเรียกพี่เติ้งแล้วกันนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
ครับ ตะกรุดที่ใช้บูชาแบ่งแล้วมันมีทั้งหมดกี่แบบครับ
คือตะกรุดเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเครื่องรางของขลังนะครับที่ผูกพันกับคนไทยมาตั้งแต่สมัยอดีตนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังแสดงถึงภูมิปัญญาของคนไทยสมัยก่อนเพราะว่าเป็นการนำแผ่นโลหะเนี่ยมาตัดออกมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมเพื่อ
ครับ
ครับ
มอบให้กับพระเกจิอาจารย์ที่นับถือเนี่ย ลงอักขระเลขยันต์แล้วก็ปลุกเสกเพื่อมอบให้กับลูกศิษย์ซึ่งก็แน่นอนว่าในสมัยนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทหารที่ต้องออกไปทำสงครามครับ
ครับ
นอกจากนี้ตะกรุดเนี่ยก็ยังแฝงอยู่ในวัฒนธรรมไทยเนี่ยหลายๆอย่าง
ครับ
เอาอย่างหนึ่งที่ง่ายๆเลยก็คือว่าเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนที่เรารู้จักกันดีนะครับ
ครับ
ขุนช้างขุนแผนนี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยาซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีการกล่าวถึงตะกรุดโทนของหลวงปู่คงซึ่งหลวงปู่คงเนี่ยตามประวัติเนี่ยก็เป็นพระอาจารย์ของขุนแผน
ครับ
นะครับ
ส่วนใหญ่ทำมาจากอะไรครับตะกรุด
ตะกรุดเนี่ยอย่างที่กล่าวเมื่อกี้นะครับว่า แรกเริ่มเนี่ยสร้างจากเนื้อโลหะนะครับตะกั่วทองแดงฝาบาทไปจนถึงเนื้อเงินกับเนื้อทองคำซึ่งเป็นของมีค่าที่ว่าพระมหากษัตริย์หรือว่า
เนื้อโลหะ ครับ
ข้าบดีคนมีเงินในสมัยนั้นนะมอบให้นะครับจนต่อมาเนี่ยก็มีการพัฒนาตามอุปเทศ
ครับ
มาใช้ หนังเสือหนังเก้งหนังกระเบนจนไปถึงกระดูกสัตว์เช่นกระดูกห่างกระดูกแร้งไปจนถึงของที่เราเห็นในตามธรรมชาติเนี่ยทั่วไปก็อย่าง ตะกรุดไม้ลวกหรือว่าไม้ไผ่ตันพวกนี้ครับ
ครับ
อ๋อเป็นไม้ก็มีเหรอฮะ
เป็นมีครับ
เท่าที่เราเห็นเนี่ยตะกรุดควรจะแขวนไว้ตรงไหน
คือดั้งเดิมเลยนะครับการใช้ตะกรุดเนี่ย จะมีทั้งหมด3แบบ
ครับ
แบบแรกเอาเชือกเนี่ยร้อยเข้าไปในรูตะกรุดแล้วก็คาดเอวอย่างที่2เอาสร้อยเนี่ยร้อยไปในรูตะกรุดแล้วก็ห้อยคอ
ครับ อ่า ครับ
อย่างที่3เอาเชือกหรือสร้อยเนี่ยร้อยเข้าไปในรูตะกรุดแล้วก็สะพายแล่งคาดขวางซึ่งลักษณะของการใช้เนี่ยจริงๆก็น่าจะแบ่งตามพระยันที่ลงเพราะว่าพระยันที่ลง ในตะกรุดเนี่ยบางพระยันเนี่ยเป็นพระยันชั้นสูงไม่ควรจะเอาไว้ต่ำกว่าเอวก
ครับ
็เลยแบ่งเบื้องต้นประมาณนี้ครับ
เคยได้ยินคำว่าฝังตะกรุด
อ๋อใช่ครับถ้าจริงๆเนี่ยการฝังตะกรุดเนี่ยมีมานานแล้วแต่ว่ามาเป็นที่รู้จักเนี่ยในยุคสมัยของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับท่านจะเอาตะกรุดทองคำเนี่ยฝังเข้าไป
ครับ
ในร่างกายซึ่งก็มีการแบบเรียกตะกรุดออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าเรียกให้เดินอยู่ในร่างกายเราประมาณนี้ครับ
พุทธคุณส่วนใหญ่จะเป็นด้านไหนฮะป้องกันหรือว่าช่วยในเรื่องของ
พุทธคุณเนี่ย ครับจริงๆแล้วก็อย่างที่กล่าวเมื่อกี้ว่าอยู่ที่พระยันที่ลงเพราะว่า
แล้วอ๋อแล้วแต่ยันเมตตา
ครับ แล้วแต่ยัน ถูกต้ องใช่ครับ
ยันกันภัยยัน
ใช่
ป้องกันอันตรายอย่างนี้
ครับมหาอำนาจหรือว่ามหาระงับคือเหมือนกับยารักษาโรคครับ
ครับ
ต้องการจะแก้ด้านไหนก็ไปหาพระเกจิอาจารย์ที่เก่งด้านนั้น
ด้านนั้น
ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่ป้องกันตัวอย่างเดียว
ไม่ใช่ครับ
มีหลากหลายไป
หลากหลายถูกต้องใช่ครับ
อ๋อครับผม
อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปเดินดูนะครับตะกรุดที่นำมานะครับเชิญครับ
ครับ อ่ะเชิญครับคุณเติ้งครับ
ครับ ครับดอกแรกนะครับตะกรุดมหาโสรสมงคลของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
ครับ
อันนี้เป็นตะกรุดอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับเป็นตะกรุดที่มีราคาแพงที่สุดขั้นตอนการสร้างเนี่ยหลวงปู่เอี่ยมนะท่านจะเอาแผ่นทองแดงที่เจอเยอะที่สุดนะครับแผ่นทองแดงเนี่ยมาลงยันโสรสมงคลด้านในด้านนอกเนี่ยลงยันไตรสรณคมเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยจึงนำมาถักเชือกถักเชือกเสร็จเนี่ยท่านจะพอกด้วยผงวิเศษเรียกว่าผงโสรสมงคลนะครับเมื่อพอกเสร็จแล้วเนี่ยจึงลงรักซึ่งการลงรักเนี่ยก็เหมือนกับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการรักษาตะกรุดไม่ให้เสียหาย
ครับ ครับ
ครับซึ่งหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยท่านจะปลุกเสกด้วยคาถาองค์การมหาธรรม10,000จบซึ่งใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย3
ครับ
พรรษาเท่ากับว่าตะกรุดทุกดอกเนี่ยปลุกเสกทั้งหมดเนี่ยใช้เวลา3 ปีนะครับส่วนทางด้านพุทธคุณเนี่ยตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยจะมีพุทธคุณครอบจักรวาลเลยทั้งเมตตามหานิยมป้องกัน
ครับ อืม
ครับ
อันตรายนะครับกล่าวกันว่าป้องกันได้แม้กระทั่งฟ้าผ่า ครับ
หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
ครับ
ตอนนี้ณวันนี้ใครครอบครองอยู่ครับเนี่ย
อ๋อแต่ตอนนี้ของผมเองครับ
ถ้าถามราคา
ก็ต้องมี 4-5 ล้านขึ้นในสภาพนี้ที่ดูง่ายๆนะครับ
4-5 ล้าน
ครับ
อืม ครับผม
แล้วจะดูยังไงว่า เพราะมันไม่มีรหัสบอกไม่มีบาร์โค้ดบอกเลยว่าจะดูไงว่าเป็นของหลวงปู่เอี่ยม
ครับ ก็อย่างที่กล่าวเมื่อกี้ครับว่าตะกรุดของท่านเนี่ยจะมีการพอกผงซึ่งผงเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของท่านเนี่ยตะกรุดเนี่ยมีอายุ100 กว่าปีแล้วที่ลงด้านนอกเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่ารักก็คือเป็นยางไม้สมัยโบราณใช่ไหมครับซึ่งรักตัวนี้เมื่อผ่านระยะเวลามาเนี่ยมันจะมีความเก่าของเขามันจะมีวิธีดูซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนกันแยกออกได้ชัดเจนคืออายุ
ครับ
ครับ
รัก100 ปี50 ปีเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
คือพูดง่ายๆคือในวงการคนนิยมเล่นพระเล่นตะกรุดเขาจะดูรู้เลย
ดูรู้เลยใช่ครับเราจะมีเอกลักษณ์ชัดเจน
เอาอนุญาตจับได้ไหมฮะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ถือเป็นบุญเลยเนี่ย
สรรพนามของตะกรุดเนี่ยเขาเรียกเป็นดอกใช่ไหมฮะ
เป็นดอกใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ห้อยไว้ตรงไหนฮะ
อันนี้ต้องห้อยคอครับเพราะว่ายันโสรสมงคลเนี่ยเป็นยันชั้นสูง
อืม
ครับ
โหนี่ครอบครองมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
เอาตรงนี้นานแล้วครับดอกนี้ต้องมีน่าจะร่วม10 ปีแล้วครับ
อ่ะมา
อันที่สองฮะ
ดอกที่ 2นะครับ
ดอกต่อมาครับ
ตะกรุดมหาระงับปราบหงสานะครับของหลวงปู่ใจวัดเสด็จคือต้องบอกกันว่ายันมหาระงับปราบหงสาเนี่ยเป็น ตำรายันโบราณซึ่งสมัยก่อนเนี่ยพระนเรศวรมหาราชเนี่ยก็ได้ใช้ตะกรุดที่ลงยันมหาระงับปราบหงสาเนี่ยไปออกศึกกับพม่าเมื่อสมัยก่อนแล้วก็ได้รับชัยชนะกลับมานะครับซึ่งตำรานี้เป็นตำราโบราณก็ตกทอดมาที่หลวงปู่ใจวัดเสด็จซึ่งหลวงปู่ใจในขั้นตอนการสร้างท่านใช้แผ่นโลหะที่มีขนาด7นิ้ว
ครับ
ครับ
เหตุผลที่ใช้ตะกรุดแผ่นตะกรุดที่มีขนาด7นิ้วเนี่ยเพราะว่ายันมหาระงับเนี่ยเป็นยันที่ใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อลงเสร็จแล้วเนี่ยพอม้วนเสร็จจึงพอกด้วยผง
อืม
ว่านยาไม่รู้นอน7ชนิดการพอกของท่านเนี่ยคือท่านจะนำ ว่านยา7ชนิดนี้ไปเผาไฟเผาไฟเสร็จแล้วจึงผสมกับรักแล้วก็จะมาพอกที่ตะกรุดเสร็จแล้วเนี่ยจึงถักเชือกลงรักแล้วปิดทอง
อืม ครับ
ครับจะสลับขั้นตอนกับหลวงปู่เอี่ยมนิดนึงเพราะว่าคนละตำรา
อ๋อแล้วพุทธคุณล่ะฮะของหลวงปู่ใจ
ครับ พุทธคุณเนี่ยก็ตามชื่อเลยครับมหาระงับ ตะกรุดของหลวงปู่ใจเนี่ยจะระงับได้ทุกอย่างอัคคีภัย
อืม
โจรผู้ร้ายนะครับภูตผีปีศาจแม้กระทั่งคดีความท่านตามตำราเนี่ยท่านกล่าวว่าถ้าโดนคดีความโดยที่เราไม่ผิดนะครับให้เอาตะกรุดเนี่ยไปทำน้ำมนต์แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเอาน้ำมนต์เนี่ยมาราดใส่ตัวก็จะผ่านพ้นคดีความไปได้คือท่านกล่าวว่าตะกรุดดอกเดียวเนี่ยคุ้มครองบ้านได้ทั้งหลัง
อืม
ได้จากไหนมาครับเนี่ย
ก็เป็นจังหวะก็คือเราเจอว่าอยู่กับนักสะสมท่านอื่นบ้างอยู่กับบางทีก็มีอยู่กับชาวบ้านที่แต่ว่าเขาก็ทราบนะครับเพราะว่า
อืม
ตะกรุดพวกนี้มีเอกลักษณ์ทั้งหมดก็เห็นแล้วก็รู้แล้วว่าเป็นของหลวงพ่อนี้
คุณเติ้งครับมีปลอมไหมฮะ
ครับ มหาศาลครับทุกอย่าง
อ๋อ
ครับ ยิ่งแพงยิ่งปลอมเยอะ
เหรอครับ
ครับยิ่งราคาสูง
แล้วราคาล่ะครับ
ก็1 ล้านกว่าบาทครับ
1 ล้าน
ครับ
1 ล้านกว่าบาทอย่างนี้ต้องเก็บไว้ที่ธนาคารไหม
ครับ
ใช่ใช่ครับถูกต้องใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ธนาคารไหนครับเนี่ย <laughs> แม่พูดเหมือนจะเป็นโจรกรรมกันเลย อ่ะไปที่ดอกต่อไปครับ
มาฮะ
อันนี้ตะกรุดมหาจักรพรรดิราธิราชนะครับของท่านอาจารย์เฮงไพวันอาจารย์เฮงเนี่ยท่านเป็นฆราวาสอันดับหนึ่งของเมืองไทยเป็นฆราวาสที่มีชื่อเสียงที่สุดนะครับยันจักรพรรดิเนี่ยเป็นยันชั้นสูงนะครับเหมาะสำหรับพระมหากษัตริย์หรือว่าแม่ทัพนายกองนะครับซึ่งขั้นตอนการสร้างเนี่ยนิมนต์พระ108รูปมาแล้วก็มาสร้างประลัมพิธีในประลัมพิธีเนี่ยต้องสร้างอาสนะเรียงขึ้นไปเป็นชั้นให้พระเกจิอาจารย์ทั้ง108รูปเนี่ยสวดบทอิติปิโสรัตนมาลา108จบ
ครับ
ซึ่งตะกรุดเนี่ยสร้างในช่วงปี 2484 ค่าใช้จ่ายในการทำพิธีในครั้งนั้นเนี่ยอยู่ประมาณ 30,000 บาทซึ่งเงิน 30,000 บาทเมื่อ
โอ้โห
80 ปีที่แล้วต้องนับเป็นเงินหลายล้านบาทในสมัยนี้ครับ
ครับ
อืม
ครับ
แต่ตะกรุดอันนี้ก็จะแตกต่างทั้งสองดอกครับคือไม่ได้ห่อหุ้มด้วยรัก
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อืม
ตะกรุดมหาจักรพรรดิเนี่ยจะไม่หุ้มรักข้อพิจารณาคือให้ดูที่ลายมือที่ลงข้างล่างเนี่ยครับนี่จะเป็นลายมือของท่านอาจารย์เฮงเลย
อ๋อลายมือจะติดอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับท่านจะใช้เหล็กจานเนี่ยจานลงไป
อ๋อมีลายมือ เป็นเขียนอยู่
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับอันนี้พุทธคุณด้านไหนบ้างครับ
แล้วคุณเนี่ยทางด้านเสริมบารมีนะครับแล้วก็ความมั่งคั่ง
ราคาล่ะครับ
ราคาคืออันนี้เป็นเนื้อตะกั่วตามตำราท่านเรียกว่าทองดำนะครับก็อยู่ที่หลักแสนปลายๆถึงล้านกว่าบาทครับถ้าเป็นเนื้อทองคำก็จะหลายล้านครับ
ก็แสดงว่าแต่ละอาจารย์แต่ละอาจารย์แต่ละดอกแต่ละดอกก็จะมีคาถาประจำ
ใช่ใช่ครับ
แต่ละดอกแต่ละดอกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับยันที่ลงจะไม่พระยันที่ลงเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
มาดอกต่อมานะครับ
ครับก็เป็นตะกรุดหนังหน้าผากเสือนะครับของหลวงปู่นาควัดอรุณขั้นตอนการสร้างของท่านเนี่ยท่านจะเอาหนังเสือมาแล้วก็โกนขนออกทั้งสองข้างแล้วจึงลงยันไตรสรณคมด้านในพอม้วนเสร็จเนี่ยจึงนำเชือกสายสิญจน์เนี่ยมามัดเป็น3ปล้องตามนี้ครับนะครับ1 2 3เสร็จแล้วจึงลงรักปิดทองทุกดอกครับวิธีการดูก็เช่นเดียวกันกับตะกรุดปู่เอี่ยมกับตะกรุดหลวงปู่ใจคือให้ดูรักทองให้ได้ครับเหมือนกับพวกพระบูชาเนี่ยจะลงรักทองเหมือนกัน
ดูรักทอง ครับ
แล้วอย่างนี้พุทธคุณเหรอครับ
มหาอำนาจเลยครับปกครองคนอย่างเงี้ยครับ
ให้มีเสริมบารมี
ใช่ถูกต้องใช่ครับ
ใช่เพราะมันเป็นเสือนะฮะ
ใช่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 ครับ
ครับ
ขออนุญาตจับนะครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ราคาล่ะครับคุณเติ้ง
ก็อยู่ที่1 ล้านกว่าบาทครับเกิน1 ล้านขึ้นไปในสภาพที่สวยนะครับ
1ล้านกว่าบาท
คือถ้าผมตัดสินใจกลืนเข้าไปว่าไงนะ
ครับ เดี๋ยวส่งไปที่บัญชีเลยครับ
ในขณะกลืนแล้วยังส่งเลขที่บัญชีให้อีกนะ
ส่งให้โอนกลับมา ครับผม
เอาครับนะฮะดอกต่อไปครับ
มาที่ดอกนี้ครับ
ดอกสุดท้ายนะครับ ตะกรุดคู่ชีวิตของหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ ยันที่ลงเนี่ยคือยันอสิสติหรือคาถาพระเจ้าห้ามอาวุธนะครับตามตำราวิชัยสงครามเนี่ยกล่าวว่าเป็นยันชั้นสูงที่ประเมินค่าไม่ได้นะครับ ราคาให้ทำบุญเนี่ยเมื่อตอนช่วงปี247กว่าเนี่ยราคาให้ทำบุญสร้างพระอุโบสถเนี่ยถึงดอกละ10
ครับ
บาทนะครับซึ่งเงิน10 บาทในสมัยนั้นน่ะ
ณตอนนั้น
ณตอนนั้นใช่ครับปี 247 กว่า
10 บาท 24
247 24 247กว่าใช่ครับ
เป็นหมื่นอะ
ใช่ใช่ใช่ครับซึ่ง
เป็นหมื่นอะ
ในสมัยนั้นจริงๆเนี่ยวัตถุมงคลไม่ได้มีการตีราคาไม่ได้มีอะไรเหมือนสมัยนี้แต่ต้องใช้เงิน10 บาททำบุญเพื่อสร้างพระอุโบสถเนี่ยเป็นเงินที่สูงมาก
พุทธคุณล่ะครับ
พุทธคุณเนี่ยทางด้านคงกระพันโดยเฉพาะเลยเพราะว่า
อ๋อ
มีคำกล่าวว่าตะกรุดหลวงพ่อพิษเนี่ยตะกรุดอยู่คนอยู่คือหมายถึงว่าถ้าผู้ใช้ผู้ที่ได้รับไปเนี่ยพกติดตัวเนี่ยจะไม่มีวันตายโหง
ครับผมขออนุญาตนะครับ
ครับเอาเลยครับ
อันนี้ราคาล่ะครับคุณเติ้ง
ราคาก็อยู่ที่ช่วงแสนกลางๆ500,000ขึ้นไปครับ
500,000ขึ้น
ครับ ซึ่งตะกรุดหลวงพ่อพิษเนี่ยตรงนี้เราสังเกตว่าจะมีอั่วเนี่ยครับจะเป็นไส้ในสอดอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีอั่วสองข้างซึ่งก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของคนสมัยก่อนเหมือนกันที่ว่าใช้พอเราเอาเชือกหรือว่าสร้อยร้อยเข้าไปเนี่ยพอใช้เนี่ยตะกรุดจะไม่ชำรุดง่ายเพราะว่ามีตัวแกนที่ยึดอยู่
อ๋อ
ครับ ตะกรุดคู่ชีวิตเนี่ยคาดเอวได้ครับ
คาดเอวได้นะฮะ
ครับ
นี่เท่าที่เอามาวันนี้ก็มีอยู่5ดอก ที่ครอบครองอยู่ก็มีเยอะ
ที่เป็นหมายถึงว่าสำนักอื่นใช่ไหมครับครับก็มีเพราะว่าเราก็ชอบทางนี้อย่างเงี้ยครับ
เชิญครับ
ครับผม
พกตะกรุดเนี่ย
ครับ
มีข้อห้ามไหม
ก็จริงๆก็ทั่วไปครับเป็นคนดีสำคัญที่สุดแต่ว่าก็บางตำราก็จะมีห้ามไปหลับนอนกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะบางตำราก็บอกห้ามทานของบางอย่าง นะครับแต่ก็แล้วแต่สำนักแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือว่าขอแค่ เราเป็นคนดีก็พอแล้ว
คุณเติ้งครับ
ครับ
แนะนำหน่อยเผื่อว่าใครดูรายการแล้วก็สนใจอยากจะเริ่มในการสะสมหรือมีไว้ครอบครองแล้วฮะ
ครับ ครับก็จริงๆอยากให้ศึกษาคือไม่ต้องเช่าบูชาก่อนนะครับคือไปหาผู้เชี่ยวชาญไม่ต้องผมนะครับคือใครก็ได้
อืม
ปรึกษาลองดูก่อนว่าขั้นตอนที่การจะศึกษานี่ยังไงว่าจุดดูเขาเป็นยังไงใช่ไหมครับดูรักยังไง
อืม
ดูเชือกยังไงดูทองยังไงว่าเก่าก่อนที่จะไปเช่าหาครับเพราะว่าทุกคนเข้ามาเล่นก็อยากจะได้ของแท้หมดแต่ว่า
ครับ
อืม
ของเขาก็จำนวนจำกัดนะครับ
เพราะอย่างที่บอกคุณเติ้ลบอกว่าของปลอมเนี่ยมหาศาล
มหาศาลใช่ครับ
ไม่ใช่เยอะนะมหาศาลเลยนะ
ใช่ครับคือถ้าไปเดินตามตลาดพระก็มีเป็นร้อยๆดอกครับ
แค่เราได้เห็นแค่ตะกรุดดีๆงามๆมาเยือนเวทีเราก็ถือเป็นพุทธคุณแล้วนะคุณพันธ์
ครับผมเอ๊ะใครสนใจติดต่อคุณเติ้งได้ไหมฮะ
ผมอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานครับแล้วก็เปิดทางเว็บไซต์ด้วยครับเว็บท่าพระจันทร์
บอกได้ไหมฮะ
.com ครับเว็บท่าพระจันทร์ .com ครับ
ท่าพระจันทร์ .com
ครับร้าน
จด
นะครับ
รักศิลป์ครับ
ด้วย
นะฮะเติ้งลักษิณนะครับแล้วก็จะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ติดต่อได้เผื่ออยากสอบถาม
ครับครับผมศิลป์ครับ ครับครับ
ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
ครับ
อ้าววันนี้นะครับต้องขอกราบขอบคุณครับนักสะสมและผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องรางของขลังนะครับจากสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยครับคุณเติ้งลักษิณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
อ้าวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาฮะคุณพระช่วย
คุณพระช่วยขอพักสักครู่ช่วงหน้าคุณพระอามมีข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการประกวดดนตรีและการแสดงพื้นบ้านรวมศิลป์แผ่นดินสยามมาฝากทุกคนขอรับ
ครับสำหรับกิจกรรมการประกวดดนตรีและการแสดงพื้นบ้านรวมศิลป์แผ่นดินสยามนี้นะครับก็เป็นการจัดกิจกรรมให้เยาวชนนั้นได้ตระหนักถึงคุณค่าของศิลปะการแสดง และก็ยังได้มีโอกาสใช้ความคิดสร้างสรรค์ มาประยุกต์ต่อยอดรวมถึงการนำความสำเร็จนะครับไปให้เกิดผลในชีวิตนะครับต่อไปในภายภาคหน้าได้ด้วยครับ